ต่อหน้าต่อตายังทำขนาดนี้นายเอ็มเจ้านายใจร้ายนักข่าวถามอย่างสุภาพแต่กลับเจอนายเอ็มเอาหัวโขกใส่ปาก
ก็พี่ไม่ให้เกียรติผมไงแต่ผมถามพี่ดีๆนะ
ขนาดว่ามีกล้องมีไมค์มีเจ้าหน้าที่เต็มไปหมดเอ็มยังอ้างว่าคำถามไม่ให้เกียรติกันทั้งที่นักข่าวก็ถามตามหน้าที่ไม่อยากตอบก็แค่เงียบสิคะเห็นแล้วชาวเน็ตก็บอกเก่งแบบนี้ขอให้คนข้างในรับน้องใหม่ด้วยค่ะและชื่นชมสปิริตของนักข่าวที่สู้ชีวิตมากขนาดเจ็บก็ยังถามต่อได้และรู้มาว่าวันนี้เป็นวันเกิดของนักข่าวท่านนี้ด้วย
เรามันก็มาทำข่าวจริงๆเราไม่ได้ทำแบบอะไรที่มันเสียหายเนี่ยเราก็ถามคุณดีๆให้คุณได้ชี้แจงในมุมของคุณที่คุณอยากชี้แจง
บอกเลยว่าความเกรี้ยวกราดของเจ้าเอ็มยังไม่หมดแค่นี้นะคะโดยเจ้าเอ็มเหมือนจะดูหนังดูละครเยอะไปชอบลงมือกับคนแต่ละอย่างที่ทำก็เรียกได้ว่าเกินมนุษย์ไม่รู้ว่ายังมีจิตใจอยู่ไหม
เขาหาว่าผมไปคุยกับแฟนเขาครับแล้วพอตรวจเช็คก็ไม่มีครับเขาก็หาเรื่องมาตีผมอีก
เบื้องต้นพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านของเอ็มก็พบแม่และแฟนสาวของเอ็มซึ่งแฟนสาวก็บอกว่าจริงๆเอ็มเป็นคนดีแค่เจ้าอารมณ์ไปหน่อยเขาเป็นคนชวนกรผู้เสียหายเข้ามาทำงานด้วยกันเวลาไม่ได้ทำงานก็ยังให้ใช้เงินและมีแผนว่าจะเปิดร้านขายอะไหล่รถยนต์ด้วยกันส่วนสาเหตุที่ต้องลงมือกับนายกรก็เพราะเอ็มสุดทนกับพฤติกรรมเนื่องจากช่วงหลังโดนโกงไปเยอะ
โดนคนโกงไปเยอะค่ะเขาชอบให้โอกาสคนอื่นและคนที่เขาให้โอกาสมันไม่สมควรได้อะ
แม้จะเข้าข้างกันแต่ช่วงที่สัมภาษณ์นักข่าวก็แอบเห็นเบ้าตาแฟนสาวของเอ็มเขียวๆช้ำๆพอสอบถามว่าไปโดนอะไรมาเจ้าตัวก็ตอบว่าเดินชนกระจกไม่โบยให้นายเอ็มแต่อย่างใดฟังแล้วก็อดชื่นชมความรักของคู่นี้ที่มีต่อกันไม่ได้เลยจริงๆ
ให้หนูพูดด้วยความสัตย์จริง
ใช่หนูพูดจริงค่ะ
อันนี้คือหนูไม่ได้โดนต่อยนะ
ค่ะไม่เข้าข้างไม่เข้าข้างไม่เข้าข้าง
เอ็มใช่ไหม
และช่วงหนึ่งนักข่าวก็ได้จ่อไมค์ถามนายเอ็มว่าอยากขอโทษอีกฝ่ายไหมคำตอบที่ได้ฟังก็ทำเอาอึ้งไปตามๆกันเช่นเดียวกับคำถามว่าเอ็มไม่อยู่แล้วเป็นห่วงแม่หรือเปล่าเอ็มก็ตอบกลับมาว่าพี่เป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะ
เป็นห่วงแม่ไหม พี่เป็นห่วงตัวเองก่อนดีกว่าพี่ทำอะไร
เรียกได้ว่าแต่ละคำตอบสุดจี๊ดซะเหลือเกินแววตาดื้อดึงมีชะโงกหัวไปประจันหน้าสื่อตลอดขนาดว่ามีเจ้าหน้าที่ประกบหากไม่มีแล้วก็ไม่อยากนึกภาพเลยล่ะค่ะ
เขาแบบดันหน้าเข้าสู้กับรีวายตลอดเลยอะค่ะ
แถมเรื่องนี้ก็ยังไม่จบง่ายๆเพราะเจ้าหน้าที่สืบต่อพบลูกน้องอีกคนของนายเอ็มชื่อนายอาร์ตเคยไปแจ้งว่าถูกนายเอ็มลงมือเหมือนกันแต่ตอนเจ้าหน้าที่ไปพบกลับเจอว่านายอาร์ตนี่แหละตัวสำคัญซ่อนคลังแสงของนายเอ็มไว้เพียบเลยทีเดียว
พาไปค้นนะคะจนเจอว่าซุกซ่อนอะไรไว้ขนย้ายอะไรไป
ฟังเรื่องราวนี้แล้วโซเชียลก็ถึงกับเม้นบอกว่าบุษราจากเรื่องทิชาเบาไปเลยจ้าเมื่อเจอน้ำร้อนของไอเอ็มบางก็บอกว่าขอให้เวรกรรมทันตาเห็นที่เอ็มทำข้างนอกกับคนอื่นข้างในก็ขอให้เจอแบบเดียวกันโดยเบื้องต้นนักข่าวที่ถูกโขกหัวก็ได้แจ้งเรื่องกับเจ้าหน้าที่เพิ่มอีกเคสแล้วจ้าไม่รอดง่ายๆแน่นอนค่ะเอ็ม
ต้นสังกัดรับทราบยัง
รับทราบครับคือก็ให้ดำเนินตามกฎไปเลยคือเราก็ไม่ยอมเพราะว่าผมก็กลัวพี่